แล้วก่อนอื่นอันดับแรกขออนุญาตให้แนวทางก่อนนะครับเอาปากกามาหน่อย ปากกากับกระดาษ ขออนุญาตให้แนวทางก่อนนะครับเพราะว่า ตัวนี้เนี่ยในกลุ่มเนี่ยได้ไปกันได้กันไปนานแล้ว ได้ไปนานโดนเติบแล้วในกลุ่มพากันได้เบิดแล้วไปได้ลอตเตอรี่ลอตเตอรี่หาซื้อได้เบิดแล้วนะครับไปจอง หาซื้อได้เบิดแล้วในกลุ่มเฮาเพราะว่าหายไปตั้งแต่โดนๆแล้ว <coughs> สำหรับแนวทางนะครับขออนุญาตเขียนให้แป๊บหนึ่ง
เอาสีแดงปะ
เอาสีแดง
แดงไงวะ
บ่แดงบ่มีแรงเดิน บ่แดงบ่มีแรงเดิน วันที่เท่าไหร่ก่อนหวยออกวันที่เท่าไหร่นะทุกคนชัวร์ไหม วันที่สิบเจ็ดชัวร์ไหมทุกคนเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเขียนวันที่ บางคนบอกสิบหกบางคนบอกสิบเจ็ด รอครั้งที่สามแล้ว อันใครที่ดูอยู่ในเพจอจุดนรากิจพันเจริญตอนนี้คือไม่ต้องรอก็ได้นะเพราะว่าท่านอยู่ในเพจที่เป็น original แล้ว นี่ไม่ไงรัตนาพรไม่ไงติ๊กไม่ไงอัน จำปี ไม่ไงพรสุดาไม่ไงน้อยน้อย ไม่ไงสุริยาไม่ไงดวงกมลไม่ไงทวินไม่ไงดอกไม้เนี่ยอยู่ในเพจหลักแล้วไม่ต้องรอก็ได้ท่านอยู่ในเพจจริงแล้วมันบ่ทักหา สรุปว่ามันออกวันที่สิบเจ็ดหรือวันที่สิบหกทุกคนสิบเจ็ดนี่ชัวร์ไหม สิบเจ็ดนี่ชัวร์ใช่ไหม ชัวร์แม่นบอ พี่น้อง ชัวร์แม่นบอ ไม่ทักหาหรอ ยังบ่ทักหาอยู่บ่พี่น้อง สิบเจ็ด สิบเจ็ดนะ ทำไมเงียบไป สิบเจ็ดโอเคไม่มีใครบอกสิบหกเลย สิบเจ็ดอุ้ยทำไมทำไมวันมาฆบูชาเขาเลื่อนอ่ะ ปกติวันมาฆบูชาเลื่อนอยู่บ่ทุกคนปีนี้เป็นปีแรกหรือเปล่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ วันมาฆบูชาปกติเขาเลื่อนไหมครับ ปกติเลื่อนบ่ พี่น้อง หรือว่า ออกสิบเจ็ดออกสิบเจ็ด บ่มี สิบเจ็ดบ่พี่น้อง โอเค โอ้ยทุกคน ลาวแหม เสียดายแท้ เป็นปีแรก เนาะเป็นปีแรกเนาะ ผมก็ให้หวยมาหลายปีแล้วมันไม่เคยเลื่อนนะ เลื่อนแต่วันคู่ นะครับเลื่อนแต่วันคู่ สิบเจ็ด หวยลาวแหมเสียดายจัง ให้ห้าสองแปดออกห้าสามแปดแหมแม่นบอลาว ลาวห้าสามแปดใช่ไหมโอ้เกือบสามตัวแตกอีกแล้ว เมื่อวาน โอ้ยพี่น้อง ได้แต่ลูด ได้แต่สายรูดสายวิ่งสายแลนพี่น้อง ไม่เป็นไร มาความฝันแล้วก็งวดวันที่สิบเจ็ดนะครับ สิบเจ็ด กุมภา อันนี้ทวนนะครับ ออกตามฮานอย วี ไอ พี เสย แม่นบ่เสียดายเนาะ อ้าวแคปยังครับ ปีแรก โควิดมาทุกอย่างเปลี่ยนไปหมดเลยค่ะอาจารย์ สีผม กองสลากไปทำบุญ อืมแมนกองสลากไปเฮ็ดบุญ กองสลากไปทำบุญ ไม่เคยตรงค่ะ เคยนะ เคยอยู่นะ เพราะว่า เอา พี่น้องแคปเสร็จยัง